การเข้า Blynk Cloud นะครับเพื่อดู dashboard นะครับ dashboard ก็คือ ในหน้าของการรายงานระบบของเรานะครับ ที่จะรายงานบนเว็บไซต์นะครับ จะเป็นการรายงานส่วนหนึ่งของระบบนะครับ ตัวแปรต่างๆ ก็จะเป็นค่าสรุปนะครับ ให้เราไปที่ blynk dot cloud นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ใส่อีเมลนะครับ ใส่ password เข้าไปที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็กด Login หลังจากกด Login แล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อ ของบอร์ดที่เราต่อใช้งานอยู่นะครับ ก็จะมีสถานะตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดเครื่องอยู่ก็จะเขียนว่าออนไลน์ นะครับ ถ้าปิดเครื่องก็จะเป็นออฟไลน์นะก็ตรวจเช็คได้ก็กดคลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นหน้า dashboard สามารถขยายได้ นะครับ หน้า dashboard ตรงนี้นะครับ ก็จะมี แรงดันนะครับ กระแส นะครับ กระแสชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ชาร์จดู ผมลองให้ใช้งานนะครับผม ตอนนี้กระแสขึ้นแล้วนะครับ ก็ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานอยู่ที่ สิบหกจุดแปด วัตต์ นะครับ อุณหภูมินะครับ เฉลี่ยนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด องศา นะครับ ส่วนกราฟสองอันข้างล่างก็จะเป็นกราฟของ ลักษณะ ของแรงดันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยน ไทม์ไลน์ได้นะครับ เป็นเวลานะครับ ก็ last last hour นะครับ ก็หนึ่งชั่วโมง หกชั่วโมง หนึ่งวันแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้หกชั่วโมง ก็มีการเปลี่ยนแปลงแรงดัน นะครับ ลดลงมานะครับ แล้วก็มี กระแสนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งขณะนี้อยู่ในสถานะของการ discharge ก็คือมีการใช้งานผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์อยู่ นะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าจอของ dashboard นะครับ ก็เปิดทิ้งไว้เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงได้ครับ